สวัสดีเพื่อนๆกันด้วยนะ เดี๋ยวคลิปนี้เราจะมาเล่นในส่วนของไคโดโลกันบ้างดีกว่า เดี๋ยวผมจะใช้เป็นในส่วนของการ์ดนั่นเองนะฮะ และให้เพื่อนๆเข้าใจกันสักเล็กน้อยก่อน โดยปัจจัยหลักของไคโดคืออยู่ธงเป็นหลัก ดังนั้นถ้าหากเราโดนนำอยู่ สี่หนึ่ง ผมก็จะไม่ออกธงนะครับ ดังนั้นคลิปนี้ก็เรียกว่าเป็นการแนะนำในการเล่นเนาะของผมเอง ถ้าเป็นผมผมเล่นแบบนี้ และผมน่าจะเล่นคู่นี้ณเวลานี้และ patch นี้ โอเคไหม ส่วน sup ของผมเป็นก็เนี่ยอย่างที่เห็นเลยครับแบบโง่ๆเลย แต่ว่าถึง หนึ่งร้อยหกสิบ แล้วเป็นที่เรียบร้อย ดังนั้นเดี๋ยวขอเล่นให้ดูนะ อย่างที่บอกนะครับว่าผมจะใช้ในส่วนของการ์ดตรงนี้และติดตั้งการ์ดเล่นนั่นเองนะ โอเค งั้นเข้าเกมไปแล้ว โอเค เกมเริ่มเรียบร้อยนะครับ โดยหลักผมบอกแล้วนะว่าเราจะอยู่ธงดังนั้นเนี่ยเราจะไล่ตั้งแต่ธงหนึ่งจนธงสุดท้ายนะครับ ผมจะไม่ข้ามนะ เห็นบางคนเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยเห็นปะเดินข้ามแล้วไปธงอื่นอะไรอย่างนั้น ซึ่งผมก็เข้าใจได้นะ ผมเข้าใจ แต่คำแนะนำคือดึงเสร็จแล้วเนี่ยควรกลับมาธงเดิมเพื่อเอาเกรดอะไรอย่างเงี้ยก็ว่ากันไปนะ เพราะว่ามันอ่าไคโดมันจะเก่งตามที่เติมเกรดถูกไหม ยิ่งถ้าเกรดเติมได้น้อยโอเค def attack ก็จะน้อยตามไปด้วยนะ แล้วก็มีอย่างที่เราควรดูนะ เช่นสมมติว่าธงกลางได้ก็รีบเดินไปเลย ถ้าถ้าได้นะ ถ้าได้นะอ่ะโอเค อย่างเงี้ยได้ชัวร์เดินเลย โอเคป่ะ ดังนั้นการเล่นไคโดต้องดู map บ่อยๆ เช่นเพื่อนอาจจะไปเอาธง A หรือ B boy ได้ ก็ถ้าเอาได้ถ้าเอาได้นะย้ำก็รีบไปเลย ถ้าเห็นว่าเอ้ยมันดึงได้แน่ๆจะกันก็ไปได้เลยนะครับ เพราะว่ามันยืนได้ยาวไคโดอ่ะ อ่ะโอเคโซโลตีเราไม่เข้านะ หนีโอเคเรียบร้อยครับ ผมจะไม่ไปนะ จนกว่าเพื่อนจะดึงธงได้ต่อ ซึ่งตอนนี้ stack เต็มรอรอรอโดนปาด เอาปาดสิ นี่ให้ปาดเนี่ย เห็นไหมเนี่ยตีไคโดลดแค่หนึ่งอะไรอย่างเงี้ยมันมันตีไม่เข้าอยู่แล้วครับ ปึ๊บ โอ้โห เสียธงเว้ย อายาไม่ทัน มันมีสามตัวไงประเด็นอะ โอเค มาขนาดนี้แล้วต้องต้องเล่นต่อนะ <laughs> เฮ้ยดึงธงไปไหนเด้ โอเค สวยงามจาบา อุ้ย เอ้า โดเจอร์มาข้างหลัง อ่ะ เอาใหม่ เดี๋ยวเล่นเป็นไอ้นี้ใหม่เนาะ เมื่อกี้มันมาสามตัว เออ ประเด็นอะไม่ไม่เห็นว่ามีโรเจอร์วิ่ง เอาง่ายๆ สารภาพว่าลืมดูแล้วกัน ถ้าปกติถ้ามีปกติใช้ skill หนึ่งหรือ skill สองดักไปก่อนนะ อันนี้เมื่อกี้เรียกพลาดคือผมกะให้ใครไอ้ให้โรเจอร์มันปาด เพราะอยากให้เห็น damage เมื่อกี้ เออแบบเอ้ย damage โดนแค่ไหนวะอะไรเงี้ย เมื่อกี้อยากให้เป็นอย่างนั้น แต่แม่งเสือกไอ้นี่แทน โอเคช่างมันไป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  อยู่ธงเป็นหลักเด้อ ตอนนี้ไม่มี stack นะครับ เอาละทีนี้งานงอกมึงเอ้ยโล่สาม อุ้ยโล่สามโอเค ถือว่าเป็นเอาให้ดูกันคร่าวๆแล้วกันนะ ถ้าโล่สามทำไงใช่ป่ะ ก็คือเล่นเลย อืม เพราะว่าเราไม่มีทางเลือกครับ มันมันไม่มีใครมาดึงธงให้อ่ะ เออ เนี่ยคือข้อเสียละ เห็นไหมเห็นไหม เนี่ย เนี่ยไม่มีใครดึงอ่ะ เห็นไหมหมัดโล่โล่เงี้ย เอาจะจะดึงธงยังไงอ่ะ มันไม่มี เห็นไหมเห็นไหม จริงๆต้องเลิกวิ่งนะเนี่ย โอเค อันนี้ดักไปก่อน น่าจะหลบได้เนาะ โอเค มาเดี่ยวๆนี้ไม่พลาดหรอก มาอย่างนี้มันไม่พลาดหรอกแต่ไอ้เมื่อกี้คืออะไร โอเค หลบแล้ว หลบแล้วโดนนะครับ คิงดึงหน่อยคิง ต้องช่วยคิงดึงนะไม่งั้นแพ้นะครับอันนี้ผมขอไปช่วยเลยนะ มันไปธงไอ้นี่กันหมดไง ถึงบอกว่าช่วยโอเค เห็นป่ะเนี่ยจริงๆถ้ามาเดียวๆมันดักได้อยู่แล้วไงแต่เมื่อกี้มันไอ้นี่หลายตัวไม่ทันมะเนี่ยโอเค ลุ้นเพื่อนนะอ่ะจบชนะได้อยู่โอเคจบอ่า ยังดีที่รอดมันดีที่คิงเมื่อกี้แล้วก็มาช่วยคิงเลยเห็นป่ะดังนั้นเนี่ยไอ้ธง A อ่ะมันนัวกันอยู่แล้วแล้วก็ลุ้นว่าเพื่อนแม่งจะดึงได้แล้วกันดึงไม่ได้ก็ซวยแต่จริงๆอ่ะมีล็อกรุจิเห็นไหม ควรมาช่วยหรือหรือผมมองพลาดก็ได้นะจริงๆล็อกรุจิควรจะปล่อยไคโดไปเลยแล้วมาดึงธงกับคิงนั่นเองเพราะอีกฝ่ายอ่ะแม่งบุกขึ้นหมดเออมันกาปิดห้าศูนย์ส่วนใหญ่ประจำเนี่ยโดนพลิกเนี่ยประจำโอเคเดี๋ยวไปเกมสองเลย โอเคเกมที่สองนั่นเองนะเกมนี้อาจจะหนักหน่อยก็คือว่าโลสามนั่นเองนะครับก็คือ <laughs> สามอ่ะ เออก็ชัดเจนอยู่แล้วโลสามเดี๋ยวทีนี้เป็นยังไงบ้างใช่ไหมวิธีเล่นโลสามคือไม่มีอย่างที่บอกครับเราต้องเติมเกจอันนี้คือหน้าที่เราแล้วพยายามกันให้ได้นะส่วนเกมนี้ผมจะไม่ปล่อยให้มี damage นะ จะไม่เหมือนเกมที่แล้วนะอันนั้นคืออยากให้เห็น damage ว่าเออ โดนตีแค่หนึ่งอ่ะโลโรเจอร์ตีแค่หนึ่งอ่ะส่วนที่เหลือเนี่ยเรามีจังหวะอยู่แล้วครับรอครับตอนนี้แค่รอจังหวะรอรอเท่านั้นเลยรออะไรใช่ป่ะ อ่าเนี่ยเนี่ยเอ้ยธงเอธงเอธงเอบ้านเขา ผมไปเลยเด้อ ทันปะวะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บไม่ทันว่ะอืมไม่ทันเห็นแล้วนะแต่ไปไม่ทันตามที่เห็นนะครับมันไปไม่ทันจริง โอเคเดี๋ยวรอจังหวะใหม่เดี๋ยวมันต้องมีจังหวะที่เพื่อนเราได้ธงอ่ะได้เสร็จปุ๊บก็รีบเข้าไปไอ้นี่เลย skill ผมจะดักไว้นะ โอ้โหเฮ้ยอุตามาอุตามาอุตามา ธงไหนอุตาอุตาอุตา เนี่ยเห็นป่ะเนี่ยพยายามดู map ครับโอเคพอได้ธงจบ เรายืนเลย ใครยังไงไม่รู้อ่ะกูมากูมาเอาธงก่อนนะจากนั้นเดี๋ยว skill หนึ่งต่อนะครับ โอเค ดักเลยเนี่ยดักเลยยาวอยู่ยาวเลยเนี่ย เอาเนี่ยมาอุตะสู้เข้า อึ๊บอึ๊บอึ๊บโอเคเนี่ยเห็นป่ะแล้วธงกลางก็จะได้ต่อ น่าจะได้ปะวะได้จะโดโรเจอร์อืมโดโรเจอร์ครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เดี๋ยวผมเติมเกตรอนะ รอ stack เนี่ยแล้วเดี๋ยวที่เหลือเนี่ยกันธงอย่างเดียวครับไม่ต้องทำอะไรละดังนั้นการเล่นไคโดอ่ะหลักๆหวังว่าคลิปนี้น่าจะเห็นกันชัดเจนนะว่าผมเล่นแนวไหนเนาะคือถ้าได้ธงเนี่ยอย่างเงี้ยอย่าไปนะน้องงูก็พยายามไปอันนี้เข้าใจเพราะไป skill นะมันติด boost โอเคอ่ากันกันธงนะอย่างที่บอกนะครับ กันธงอย่างเดียวกันธงอย่างเดียวอย่างอื่นไม่ต้องข้อดีหลบปุ๊บโดน ตายด้วยโอ้โหแม่งแรง โคตรแรงเลยน้องงูจะกลับมาทำไม โอเคเขาว่ามาแล้วแลกกันแลกกันแลกกันแลกที่กันแลกที่กัน ถ้าผมเป็นน้องงูผมจะแลกที่กับไคโดนะถ้าเป็นผมนะผมจะแลกอืมเพราะว่ามามันก็แพ้อยู่แล้วแล้วก็ไม่กลับด้วย ไม่กลับด้วย อาจจะบาโดนหรือหรือว่าโรเจอร์วะ โอ้ค่าแหลกเลยอ่ะโอ้ย meta ชิบหายอ่ะ meta จัดๆเลยไคโดอ่ะผมเพิ่งจับนะแต่ก่อนเคยเล่นแต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้เล่นเพราะมันไม่ยังไม่ร้อยนะเนี่ยแล้วรอครับรอรอรออย่าทำอะไรอย่าทำอะไร ถ้าน้องงูจะอยู่ปล่อยอยู่ถ้าตายค่อยเสริม เน้นแนวนี้นะเนี่ยอ่ะทีนี้ก็ดูธงไว้มีใครไปไหมก็ดักไว้อย่างเงี้ย แค่นี้เลยหลักๆมันมีแค่นี้ ธงโดนดึงไหม ไปไหน ไปไหน ดึงไม่ได้หรอกเองฆ่ามาแล้ว <laughs> มันดึงไม่ได้หรอกอ่ะ skill ดักไว้ skill ดัก skill ดัก เนี่ยธงบีด็อกก็มีเห็นไหมอยู่ครบเลยเนี่ยฆ่าได้ด้วยเนี่ย โอ้โหห้าศูนย์สวยๆกันไปจบแชงก็ทำอะไรไม่ได้ดูดิอ่ะดูดิอ่ะเห็นป่ะเนี่ย เล่นมีแค่นี้ แปดพัน meta ชิบหายผมบอกเลยมันเก่งเก่งจริงเออก็นั่นแหละสมชื่อมันน่ะโอเคไปเกมสามเลย เกมที่สามมาแล้วนั่นเองนะรอบนี้โล่สองเหมือนเดิมเหมือนเดิมเติมเกจเพื่อเอา stack อย่างอื่นอย่านะอย่า โอเคทีนี้เดี๋ยวรอบนี้มีในส่วนของตัวอุตะซึ่งเราสามารถรับมือได้เนาะแล้วก็มีบูโน่ซึ่งได้ตรงกลางอย่างแน่นอนนะครับ อ้าว กูกาเดินไปเอาบูโน่เต็มที่เลยเนี่ย <laughs> อะไรครับเนี่ยกะเต็มที่เลยโอเคกลางได้อยู่ ทันปะวะไม่ทันวะ ไม่ทันไม่ทันงั้นผมผมไปกลางไรเดอร์เพราะอยู่ไปก็ไม่มีประโยชน์ไปเติมเกจกันดีกว่า อ้าวน้องงูไปแล้ว น้องงูไปแล้วบูโน่ฟังดูหน่อยมึงจะเอาไงเนี่ยอีอีงูเดี๋ยวมึงจะอยู่จะไป เออไอเนี่ยเอสแบมันตบเราได้เด้อยังไงก็ระวังหน่อยแล้วกันนะแต่เรา skill หนึ่งมันตบเราไม่ได้นะครับ กูดักแล้ว <laughs> กูกลัวมัน skill หนึ่ง อ่ะมามา เนี่ยบูโน่น่าจะได้ธงนะยกเว้นโดนตบกลับบ้านนะครับ ขอดูหน่อยได้ไหมได้แล้วโอ้โดนตบว่ะอย่างที่บอกมันโดนตบได้ไง รอใหม่รอใหม่แต่โดนตบไปมันมันก็ warp มาใหม่นะบูโน่อ่ะเนี่ยวิ่งวิ่ง skill หนึ่งน่ะ ผมเห็นเพื่อนอยู่ผมไปต่อนะยกเว้นโดนตบนะ ได้แหละ ได้ บึ๊บอีกนิดเดียวก็ไม่ได้ <laughs> มึงจะได้อยู่แล้ว อีกนิดเดียวเองนิดเดียวก็ไม่ได้ อ่ะเดี๋ยวผม skill สองนะช่วยเพื่อนธงบีบอยนะครับ น่าจะช่วยได้นะหวังว่า น้องงูกันธงเอ้ยเออกันธงไปไปเดี๋ยวอยู่เอง อันนี้เขาอยากตีก็ให้ตีไปนะเพราะตีเราไม่เข้าอยู่แล้วเลือดเด้งด้วยเห็นป่ะอืมอย่างที่บอก และคือยังไงถ้ามึงจะอยู่กูจะไปไงเออเอาสักอย่าง ไม่อยากรู้แหละว่าว่าอยากได้คะแนนเออรู้แหละรู้แหละ เนี่ยไคโดสามอะแทบไม่ได้ธงเลยนะ อยู่แถวสองก็ได้ ชิบหายละ ชิบหายละ <laughs> เออ มันติดบูทพอดีไงเล่นถูกแล้วถูกแล้วอ่าทีนี้ดักไว้ดักไว้ก็มาไม่ได้ละเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมปึ๊บเอาติดบันไดเนาะบันไดช่วยแท้ ปึ๊บแลกได้แลกได้ damage มันคนละเรื่อง ธงโอ้โห โอ้ไม่ทันว่ะคือไคโดกูไปไหนวะอ๋อโดนตบกลับบ้าน โอเคเมื่อกี้เห็นไคโดอยู่ไงเออ โอ้โหโดนตบกลับบ้านจบเลยเนี่ย จบเลย อ่าต้อง skill แล้วเด้ออยู่แบบไม่มีทางเลือกนะครับเดี๋ยวผม skill ตรงกลางนะแล้วก็เป็นไปได้เพื่อนดึงไม่ทัน โอเคแพ้ไปตามนี้ แพ้จ้า ไม่ได้ครับไม่ได้มันไม่มีคนดึง มันไม่มีไงประเด็นอ่ะ เนี่ยมันดึงก็ไม่ได้แล้วเนี่ย จบตามนี้แล้วกันเนาะถือว่าเล่นให้ดูสำหรับไคโดเนาะถ้าเป็นผมผมเล่นเป็นประมาณนี้แล้วกันนะหากใครชอบก็ทำตามได้นะถือว่าเป็นการแนะนำเนาะ